มันนะพี่ผมว่าซ้อมมันเองมันมันได้ช่วยกันด้วยแบบ
อืมซ้อมซ้อมมันเองอ่ะดีดีจัดเลย
มันมันมันเหมือนกับว่าอ่ะตีหนึ่งก็ผิดพลาดตีสองก็ผิดพลาดมันช่วยบอกกันพี่ว่าเรา
บวกสี่อย่าเพิ่งบวกเลยเชื่อกูเถอะ
ใช่ เอ็ม เค ทู ไปก่อนก็ได้ผมว่ามัน
เปลือง
อืมบวกสามเคทูใช้ได้แล้วบวกสี่รอเหลือๆค่อยไปตี
มันเล่นได้อ่ะ
เข้าใจปะ
อืม
กูมีส่งเงินแก๊งไปวันๆก็พอแล้วกูจะไม่คิดจะดันอาวุธกูรอแค่แก๊ง พรุ่งนี้ส่งเงินแก๊งอีก ส่งเงินแก๊งไม่พอส่งเงิน โอ ซี อีกคุย คุยมีแต่คุยกับคุยทั้งนั้นเลยพรุ่งนี้
โอ้โห
พรุ่งนี้วันอะไรวะตอบให้กูชื่นใจดิ
วันอังคารพี่ชาย
ว้า
ตีสองได้ปะวันนี้
เฮ้ยหมึกถือแล้ว ไอ้หมึกถือแล้ว
ได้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 ครับได้ แต่ถ้าเจอ
เอาไปจะจะขับมาผม
ถ้าแต่ถ้าตีสองไปเจอแบบว่า
ว่าจะไปจบแคปพี่
แต่ว่าถ้าตีสองไปเจอแบบว่า
โอเค
เราไปเล่นก่อนกับอีกแก๊งหนึ่งอ่ะเช่นไรลักษณ์ถ้ามีไรลักษณ์มาเพราะไดมอนเฮดไปถึงก่อนใช่ไหมกูจะพี่จะออกทันทีเลย
เปลืองของพี่เปลืองของจริงจริง
เพราะว่า เออมันมันมัน เล่นไปอาจได้มาก็จริงไปชนะได้ก็จริงไปไปเจอกับไดมอนเฮดอีก แบบนั้นก็ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าก็ไม่อยากประมาทก็คือเราต้องไปให้ทันเป็นเป็นคนแรกตีแรกแค่นั้นเอง
ไปซ้อมเมื่อวานได้อะไรจริงนะไปซ้อมไหมพี่วันนี้
หืม
หรือว่าไม่
มันนะพี่ผมว่าซ้อมมันเองมันมันได้ช่วยกันด้วยแบบ
อืมซ้อมซ้อมมันเองอ่ะดีดีจัดเลย
มันมันมันเหมือนกับว่าอ่ะตีหนึ่งก็ผิดพลาดตีสองก็ผิดพลาดมันช่วยบอกกันพี่ว่าเราพลาดกันตรงไหน
เก่งนะลูก
อืม
อ่ะก็ได้ป้ามาผมก็ยิงแม่นนะช่วงเนี้ยมีไฮไลท์ด้วยในเฟซไปดูดิ
ครับครับลูก
อ๋อเห็นแล้วมีคนเอาไปลงกลุ่มอยู่นี่ไม่ได้ลงเฟซนี่ลงกลุ่มเลยนี่
จ้า
อืม เท่ไหมพี่ผมเท่ไหม
เท่โหดด้วย
สวย
ไอ้กิฟฟอนไซต์มันอันเท่าไหร่อ่ะพี่
ครับพี่ชายผมครับ กิฟอันละสามล้านกว่าฟอน
สองละ
กิฟกิฟไม่ใช่สามล้านกว่าแล้วมันมันเหลือประมาณไม่มันประมาณสองล้านสองจุดแปดสองจุดเก้าสามล้านใช่เนี่ยแล้วก็
ไซต์อันน่าจะ สี่แล้วเหรอ สองเหรอ อ๋อมันลงละ
front size ตัวละสองล้าน
ผมจะช่วยตันดัน เอ็ม เค ทู เนี่ยผมว่ามันมันต้องขึ้นละ
บวกสี่อย่าเพิ่งบวกเลยเชื่อกูเถอะ
ใช่ เอ็ม เค ทู ไปก่อนก็ได้ผมว่ามัน
เปลือง
อืมบวกสามเคทูใช้ได้แล้วบวกสี่รอเหลือๆค่อยไปตี
มันเล่นได้อ่ะ
รอแบบส่งไอ้ตรงเนี้ยของแก๊งหมดอะแก๊งไม่มีไอ้นี่แล้วก็ เก็บตังค์ทรัพยากรเสร็จปุ๊บต่อไปก็เป็นเฟสอาวุธแล้ว มึงต้องอดอดไว้ก่อนอะ ถ้ามึงรอไม่ได้มึงก็ใช้เงินตัวเอง แค่นั้นเองไม่ใช่คนเหมือนที่ไอ้หมึกบอกมันมีอยู่จริงนะเว้ยอันนี้กูกูเริ่มเชื่อมึงละเสกกูบายสวัสดีครับพี่ ไอ้คำว่ากูมีเท่าไหร่กูก็พอใจในสิ่งที่กูมีอ่ะเข้าใจปะ
อืม
กูมีส่งเงินแก๊งไปวันๆก็พอแล้วกูจะไม่คิดจะดันอาวุธกูรอแค่แก๊ง มันมีนะเว้ยแต่กูไม่อยากพูด
มันมีพี่มันมี
คือกูมีอาวุธแค่เนี้ยกูก็รอแค่นี้ กูรอเพื่อน เพื่อนช่วยดัน อืม รถแล้วรถไอ้แป้นไอ้เจอยู่กับใครอ่ะไอ้หมึกไปตามเอาเองเด้อ
นี่อยู่อยู่กับผมแล้วพี่
รถอะไรรถ
อืม แต่รถไอ้เหี้ยเนี่ยแรงข้างหน้าเนี่ย
ใช่พี่แรงจริง
เออจริงคอซิต้า
เออไปแต่งมันปะ
มันคือยังไม่ใช่หรอคอร์ต้ามันไอ้นี่มันประมูลปะประมูลอีสปอร์ต
ใช่
อันนี้อีสปอร์ตพี่
แล้วรถแล้วรถพี่วีเคอ่ะ ไอ้ยกูกูอยากคุยเรื่องอะไรไอ้ยแล้วรถพี่บีเคอยู่กับใครอ่ะบอกเลยนะกูอยากคุยนะแต่ว่ามันต้องปิดเสียงคุยไอเนี้ยเรื่องเนี้ย พวกมึงต้องควรดีใจด้วย
อ่าน อ่าน
จริงๆกูมี
คุยเลยไหมทำที่ทำให้ผมอยากรู้แล้วเนี่ย
ไม่ไม่เกินไม่เกินไม่เกินสองไม่เกินหนึ่งนาทีมึงจะฟังไหมล่ะกูพูดให้ฟังมึง
ฟังฟังพี่ฟัง
ฟัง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 
แล้วมึงจะคุ้ม
ฟังฟัง
ไปเสียงนึง
แล้วมึงบอกว่ามึงแบบดีใจมากเลยอ่ะ
ไปเสียงไปเสียงนึงไปเสียงนึง
ปิดเสียงนี่ปิดเสียงดิทุกคนใครจะตีมปิดเสียงเลย
แป๊บเดียวผมขอคุยกับน้อง
ไปละไปละกูไปละปกติ
ผมไม่ได้ตีมแล้วกูลง
เออก็ตาม
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามโอเคเปิดเปิด
นั้นแหละ มึงก็ นั่นแหละ ควรดีใจไหม
เราลองถามตีสองไปซ้อมไหมไหนก็ไม่ทำมาอยู่แล้วตอนนี้เป็นได้ปะ
ได้สองไม่รู้มันไปไหนเออมันฟาร์ม
ไม่บางคนมันฟาร์มอยู่ไอโฟนก็ฟาร์มอยู่
อ๋อ
มันไปฟาร์มไอโฟนอ่ะ
บางคนฟาร์มมาพี่หมึกพรุ่งนี้มันส่งเงินแล้วอ่ะบางคน
ใช่
โอเค
มันเร่งอยู่
ใช่ใช่
เออพรุ่งนี้
เดี๋ยวผมจะ
หลังหลัง
ส่งเงินไม่เป็นไร
ทำโพเทเนียม
ส่งกันก่อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ขาย
หลังส่งหลังส่งกันดีกว่า
ใครจะซื้อโพเทเนียมไหม
โอเค
ไปหายเบิร์ดไปไปหายเบิร์ดไปไปดูไอ้เบิร์ดขึ้นปืนกันดีกว่าปะ
ทำโพเทเนียม
ไปดีไปดีไป
ไอ้ลูกดิ๊กมันไปไหนเนี่ยวันเนี้ย
เออไอ้ดุกดิกไปไหนวะ
ก็ยังเห็นอยู่เลย
พอหายแบบ ตอนไหนไปเบลล่าง
เลเบลเลเบล
ร้อง ไอโฟน สิบสี่ได้ยินคืออะไรครับ มึงเหงากันไหมเมื่อวานอ่ะ มึงเหงากันปะ โอ้โทรไปแล้วแต่นะไอ้เหี้ย เดี๋ยวนี้ลืมแล้วไอ้เหี้ย ฟาร์ม
ไอ้แก๊งที่เป็นเอ็กกับกับไดเอ็กหรือว่าโหหลายๆแก๊งที่ผมไปจับภาพมาแม่งเก่งๆนั้นเลยพี่ ถ้าขึ้นเทียโกขึ้นเลยมาแล้วแม่งน่ากลัวสัตว์อะ
อืม
ที่เป็นเอ็กแม่ง fight กับใครแม่งไม่แพ้เลยอะ วันที่ชิงบ้านอะ
รีกลับมาได้หมดเนาะ
อืมแม่งเล่นกันดีชิบหายแม่งไม่เหมือนกับตอนเราเล่นเลย สามแก๊งแม่งวนรีกันรีกันจนครบอะ
นั่นแหละอยากได้ตัวดีๆกลับมา อยากได้คนแบบ มาลำบากด้วยกันตอนที่ส่งแก๊งอะ
อืมจริงแต่เซตเนี้ยแม่งแม่งเฟี้ยวจริงตอนเนี้ย
อยู่ด้วยกันยาว
เช็คชื่อก็มีเงินก็ส่งหนัก
ไม่งอยู่กับเราอะ
เล่นก็ไม่เล่น
ตีสามให้เบิร์ดไปคุมเลยนะกับพี่เปา
พี่ต๊อด
ว่า
ได้ครับพี่
อัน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 ละสองแสนสองแสนสามพอ ทิกเกอร์รูเลอร์เหรอ อันละสองแสนสามพอนะ ทิกเกอร์กูจำได้เลยกูไปซื้อกล่องละร้านนั้นมาเสี่ยงดวง
พี่หมึกมีข้าว
เลขเลย
เลขอะไรน้อง
อะไรพี่
เลข
หนึ่ง
หนึ่ง
หกหนึ่งเก้าพี่
ศูนย์ห้าสองพี่
หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์ห้าสอง
เลขนะ
หกหนึ่งเก้าพี่
ครับ
พี่ตาครับคือแถวบ้านผมเขามีกิจกรรมเตะบอลอะครับผมเลยอยากขออนุญาตนำชื่อเสียไม่ได้ไป
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับน้องไปตั้งอย่างอื่นเลยไม่ได้จริงๆน้องมึงถามคนดูดิได้ไหมคนดูให้
ใช่เหรอพี่
กระเป๋าพี่หนึ่งสองหนึ่งสองเก้าศูนย์
ใช่ติดซาคอยสิบ
ฮะสิสิบอันเลยเหรอ
เฮียเอาดี
พี่เบิร์ดพี่เบิร์ด
เลยนะมึงบ้าไป
ไอลาเลนติดมา
หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองเก้าศูนย์
ไปแล้วลาเลน
ครับ
ไม่เอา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 
พี่ตอนพี่ตอนเลขอะไรพี่ผมจะเอาไนโตรเจนกับสกรูไว้ให้พี่
หนึ่งหนึ่งสองเก้าศูนย์หนึ่งสองเก้าศูนย์พี่ทำไว้แล้วที่เจาะ ซีโฟ ซีโฟมีสี่ที่เจาะสว่านมีสี่เอ้ยมีแปด
สวยใกล้ได้กลับแล้วใช่ไหมพี่ชาย
ใช่ใช่เดี๋ยวเรากลับไปเล่นกัน
มีสกรูอีกพี่มีสกรูอีก
พี่เบิร์ดพี่เบิร์ด
หนึ่งสองเก้าศูนย์
พี่พี่ต้อมีตัวแสนขายไหมพี่ตัวเงินแดงแสนนะพี่
ไม่ไม่เอ่อเจ้าเกียน
เอาสักสิบอันก็ได้ครับพี่ผมเอาไปแลกเงินแดงอะ
มึงเอาเยอะซะด้วยนะไอสัตว์มันอันเท่าไหร่อ่ะ
ไม่ไม่ไม่รู้อ่ะพี่ผมไม่เคย
อันละห้าพันพออ่ะห้าหมื่น
ได้ได้
หนึ่งสองเก้าศูนย์เลขอะไร
แล้วก็ไปก็
ทำจริงไม่อยากขายเราจะเอาไปแลกเองมากกว่าเลขอะไรน้อง
แป๊บนึงนะ
เมื่อกันนี้ทำอะไรกันอยู่ครับ
ผมเลขห้าหกแปด
ดูดูบัตรตีปืน
หนึ่งสองเก้าศูนย์
ก็กับว่าพี่ขาดปอนไซอันหนึ่งแล้วเดี๋ยวล่ำพร้อมกันเลยน้องเออ
เอ็ม เค ทู อ่ะน้อง
ใช่ครับพี่ตีพร้อมกันสองคนเย้
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องได้อย่างนั้นอยู่แล้วไอ้ได้ไอ้เน่มาไอ้เน่เพชรนะเว้ยมันไม่ต้องรอให้แก๊งนะความคิดมันเป็นคนโตนะไอ้เน่เน่อะที่อยู่ทีกูว่าแล้วว่าทำไมความคิดคนโตมันบอกว่าตอนแรกมันก็จะไม่เข้าหรอกเพราะว่ามันเห็นผมเล่นอยู่ไอ้นั้นมันบอกว่ามันมันไม่ได้เล่นเพื่อมันไม่ได้เล่นเพื่อผมนะมันบอกว่าต้องพูดอย่างนี้ก่อนผมไม่ได้อยู่เพื่อพี่แต่ว่าผมเห็นมูดแก๊งบวกแบบว่า
ตีปืนใหญ่พี่ติดง่ายๆ
มันแบบบอกว่าผมไม่อยู่กับพี่เปาไม่อยู่อ่ะมันมุดแก๊งมันเป็นอย่างเงี้ยมันมันไม่ได้อ่ะมันก็จะพักมันไม่มันไม่ได้มันไม่ได้เข้าฮิโรชินะ
เนี่ยเดี๋ยวพี่มึงจ่ายให้
มันบอกมุดแก๊งตอนนั้นแบบไม่เหมือนแก๊งไม่มีเป้าหมายไงเหมือนมาอยู่หน้าแลนเช็คชื่อส่งเงินไปวันๆอ่ะเออมันบอกมันก็เลยยังไม่อยากเข้าอืมแล้วทีเนี้ยเพื่อนก็ชวนไปฮิโรชิมันก็บอกว่ามันอยากจะพักแล้วทีเนี้ยมันเห็นพวกผมกลับมาแล้วแล้วมันมันก็เห็นแบบว่ามีเป้าหมายว่าต้องทำนู่นทำนี่มันก็แบบว่ากระตุ้นมันอะมันก็อยากแบบอืมอยากลองดูอีกสักครั้งอะ